Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
ผมอาจารย์พอล อัตเลจากสหรัฐรัฐอิลลินอยส์ และผมอยู่ที่ประเทศไทยที่กรุงเทพสิบสี่ปีและที่เชียงใหม่สาวสองปีและผมชอบที่อยู่ประเทศไทยสบายมากผมรักคนไทยและประเทศไทยมากมายผมเป็นสมาชิกของคริสตจักรที่สหรัฐที่เมืองแมเรียน อิลลินอยส์ผมเกิดที่นั่น Aldersgate Methodist Church และมี Associate Membership ที่เชียงใหม่ Community Church สมาชิกที่คริสตจักรเชียงใหม่ Community Church และ position ผมทำเป็นคนที่วางแผนและอธิษฐานเพื่อ staff ทั่วเอเชีย ผมเป็นทีมของ prayer team ที่จากฟิลิปปินส์เป็นออฟฟิศที่นั่นเป็นหัวหน้าออฟฟิศของเรา ที่ประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อผมจบ high school ไม่ได้ไปโดยตรงที่มหาวิทยาลัยแต่อยู่หนึ่งปีไม่ได้ไปโรงเรียนมหาวิทยาลัยผมสู้กันข้างในกับพระเจ้าผมรู้แน่นอนว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของผมแต่ผมเป็นคนที่อายมากผมกลัวว่าที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเพราะผมคิดว่าพระเจ้าอยากให้ผมเป็นคนเทศและผมอายมากและผมบอกพระเจ้าว่าโอเค I will preach ผมจะเทศ และผมกลัวมากคนที่เทศบอกผมว่าคิดถึงโมเสสพระเจ้าเคยกับโมเสสว่าพระเจ้าสร้างปากของโมเสสใช่ไหมไปสิและเราจะไปด้วยกันและสอนคุณสิ่งที่ควรจะสอนนึกใจมากโดยคำนี้ และก็ผมไปที่มหาวิทยาลัย Asbury ที่รัฐเคนทักกี้และเรียนวิชาที่นั่นเป็นศิษยาภิบาลและไปต่อที่ Asbury Seminary และจบที่นั่นผมใช้เวลาที่นั่นแปดปีและจบปริญญาและ ออกไปเป็นศิษยาภิบาลที่รัฐฟลอริดาอยู่ที่นั่นหนึ่งปี และก็ไปที่รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นศิษยาภิบาลที่นั่นหนึ่งปี แล้วก็ผมสมัครที่เป็น staff ของ ซี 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 Campus Crusade for Christ และผมอยู่กับ ซี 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 ปีนี้เป็นปี ห้าสิบ อยู่กับ ซี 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 ห้าสิบ ปีแล้ว
อาจารย์พออัตเล่เกิดและเติบโตในครอบครัวที่เป็นคริสเตียน ท่านได้รับการเลี้ยงดูและปลูกฝังให้ดำเนินชีวิตในทางพระเจ้ามาตลอด ด้วยการเรียนระวีศึกษาเรื่องราวของพระเจ้า และร่วมนมัสการพระเจ้าช่วงเช้าและเย็นวันอาทิตย์ ไม่เพียงแค่นั้น ครอบครัวของท่าน ซึ่งคุณแม่ของท่านเป็นแม่ม่ายมีลูกทั้งหมดเจ็ดคน ได้ใช้เวลาในการอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานด้วยกันทุกคืนในบ้านของท่าน ในช่วงฤดูร้อนของปี ท่านมีโอกาสในการเข้าค่ายคริสตจักร เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เป็นค่ายสำหรับเด็กและยุวชน มีชั้นเรียนการสอนในตอนเช้า และการประกาศข่าวประเสริฐในเวลากลางคืน ช่วงปีแรกๆ เมื่อท่านเติบโตขึ้น ท่านพยายามที่จะดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยความเข้มแข็งด้วยตัวของท่าน เมื่อตอนที่ท่านอายุสิบเอ็ดขวบท่านจำได้ว่า บ่ายวันอาทิตย์วันหนึ่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำการอย่างหนึ่งในชีวิตของท่าน ที่จะช่วยท่านให้ยอมจำนนที่จะดำเนินชีวิตโดยมีพระเยซูคริสต์เป็นผู้ทรงนำ ไม่ใช่จากความพยายามของตัวท่าน ในนาทีนั้นเอง อาจารย์พอก็ได้จูงมือแม่ของท่านไปที่เตียงนอนของเธอ แล้วท่านก็คุกเข่าลง และขอให้แม่ของท่านอธิษฐานเผื่อท่านและอาจารย์พอก็ได้มีประสบการณ์แห่งความชื่นชมยินดีของการบังเกิดใหม่ และยอมรับว่าท่านจะไม่พยายามที่จะดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นและพึ่งพาตัวเองอีกต่อไป ท่านได้สัมผัสถึงความรักและพระคุณของพระเจ้า และสัมผัสได้ถึงความรอดที่พระองค์ประทานให้ ต่อจากนั้นท่านได้ลุกขึ้นและเดินออกไปที่ถนน ท่านร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าที่ท่านร้องประจำด้วยความสุขและชื่นชมยินดี มีช่วงเวลาหนึ่ง หลังจากท่านเรียนจบระดับมัธยม ท่านมีความทุกข์ใจอยู่หลายเดือน เนื่องจากท่านจะต้องยอมรับการทรงเรียกของพระเจ้า เมื่อตอนที่ท่านได้เข้าร่วมค่ายที่ผ่านมา วันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ วันนั้นเป็นวันศุกร์ช่วงบ่ายในขณะที่ท่านกำลังนั่งอยู่ในที่พักคนเดียว และต่อสู้กับการทรงเรียกของพระเจ้า ก็มีผู้ประกาศข่าวประเสริฐด้านเสียงเพลงคนหนึ่ง ซึ่งกำลังฝึกซ้อมเพลงอยู่ทางด้านหน้าของท่าน เขาได้เดินมาหาอาจารย์พอ และถามท่านว่า คุณเป็นคริสเตียนใช่ไหมครับ อาจารย์พอตอบไปว่า ใช่ครับ แล้วเขาก็ถามอีกว่า พระเจ้าทรงใช้คุณให้ทำอะไรอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ อาจารย์พอลก็ตอบว่า ใช่ครับ แล้วชายคนนั้นก็พูดว่า คุณควรจะทำมันครับ แล้วเขาก็เดินจากไป อาจารย์พอได้ยินเช่นนั้น ท่านถึงกับนิ่งเงียบไปพักหนึ่ง และท่านก็รู้ว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของท่านใกล้มาถึงแล้ว ท่านได้ใช้เวลาทั้งคืนใคร่ครวญในเรื่องนี้ และในที่สุดท่านก็พูดกับพระเจ้าว่า พระเจ้าครับ ข้าพระองค์ตกลงที่จะเป็นนักเทศน์เพื่อรับใช้พระองค์ ท่านรู้สึกกลัวมาก กลัวที่จะต้องเทศนา ท่านได้พูดคุยกับนักเทศน์คนหนึ่ง และนักเทศน์ท่านนั้นก็ได้หนุนใจอาจารย์พอลด้วยเรื่องราวของโมเสส จึงทำให้อาจารย์พอลมีความหวังที่จะก้าวเดินต่อไป ต่อมาพระเจ้าทรงนำท่านให้ศึกษาพระคัมภีร์ที่สถาบันพระคัมภีร์แอสบูรี ท่านใช้เวลาเรียน แปด ปี
ผมรู้ว่าตั้งแต่เป็นหนุ่มพระเจ้ามีแผนการสำหรับผม แต่ผมเป็นคนที่อายมาก เมื่อผมไปที่แคมป์เอลโดเรโดผมต้องตัดสินใจว่าต้องรับแผนการจากพระเจ้าสำหรับชีวิตของผม และก็เมื่อผมสิบเก้าปี ผมยอมรับโอเค จะเป็นคนที่เทศ และหวังแน่นอนว่าอันนี้เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ และผมเตรียมชีวิตที่ทำนี้ และพระเจ้าอวยพรเรา เมื่อพาเราไปที่ Asbury College มีมีที่มหาวิทยาลัยนั้นมีกลุ่มที่ไปที่คุกทุกอาทิตย์ มี ministerial student คนที่กำลังเรียนศิษยาภิบาล มีโอกาสที่ไปด้วยกันที่คุกและฝึกหัด ไม่ใช่ฝึกหัดเท่านั้นแต่เทศที่คนที่ติดคุก และเป็นครั้งแรกที่ผมเทศในคุกที่รัฐเคนทักกี้และผู้นำของวงของเราบอกว่า Are you เป็นนักเทศไหม ใช่ โอเค อาทิตย์หน้าอยากเทศไหม โอเค ขอผมเตรียมไว้ และเมื่อไปถึงเวลาที่ผมควรจะเทศ ผมไม่ไหว <laughs> I was shaking และคนอื่นเทศวันนั้นแต่โอ้ผมผิดหวังมาก ผมกลับและก็อาทิตย์หน้าจะเทศและผมเรียนและอธิษฐานมากมาย และในเวลานั้นที่มาถึงวันอาทิตย์ ผมเทศคิดว่ามีมีใครที่รับเชื่อในเวลานั้นและผมหนุนใจมาก เพราะมีใครที่รับเชื่อเมื่อผมเทศเสร็จแล้ว ก็หนุนใจผมมากมายและรู้แน่นอนว่าผมควรจะเป็นนักเทศ และนูรู้แน่นอนว่า ผมจะเป็นคนที่ อธิษฐานตลอดเวลาอยากให้คนที่เป็นนักอธิษฐานและอยากสอนเรื่องการอธิษฐานและเขียนอะไรที่หนุนใจคนทุกคนที่เป็นนักอธิษฐานเพราะในโลกนี้มีปัญหาเยอะแยะใหญ่มากและเป็นคำตอบที่ปัญหาใหญ่ เป็นการอธิษฐานที่เราจะพบคำตอบจากพระเจ้าและแก้ไขปัญหาได้โดยการอธิษฐาน
When I survey the wondrous cross on which the Prince of Glory died.
เพลงที่ผมชอบมากเป็นเพลงที่เราร้องทั่วเอเชียเมื่อผมอยู่ในวงอยู่ใน มหาวิทยาลัยผมอยู่ในวงดนตรีและในปีหนึ่งเก้าหกสี่และหนึ่งเก้าหกแปดเราไปที่หกประเทศที่เอเชียและมีประชุมหลายอย่าง <laughs> ผมจำว่าเมื่อเราไปที่ฟิลิปปินส์ภายในสามอาทิตย์เรามีการแสดงห้าสิบเอ็ดครั้งและทุกครั้งเมื่อเราจบรายการของวงดนตรีเราจะร้องเพลง When I Survey the Wondrous Cross on which the Prince of Glory died, my richest gain I count but loss, and pour contempt on all my pride. ก็เป็นเพลงที่เราร้องเป็นพันครั้งทั่วโลก When I Survey the Wondrous Cross ผมบอกภรรยาว่าเมื่อผมตายแล้วที่งานศพของของผมผมอยาก ให้ทุกคนร้องเพลงนี้ When I Survey the Wondrous Cross.
I count but loss and pour contempt on all my pride. Forbid it, Lord, that I should boast, save in the death of Christ.